สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วีเอ็นพี มีเรื่องเล่า ผมมีคลิปทดสอบรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ วันนี้เขาวิ่งทดสอบ ช่วงถนนสีหบุรานุกิจนะครับ ในภาพก็เป็นช่วงที่กำลังเดินทางกลับเข้าสู่ซ่อมบำรุง เดี๋ยวจะผ่านคลองแสนแสบนะครับ กลับไปที่ศูนย์ซ่อมบำรุง ก็คอยติดตาม การทดสอบรถไฟฟ้าสายสีชมพูได้จากช่อง วีเอ็นพี มีเรื่องเล่า ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามา ไว้พบกับ วีเอ็นพี มีเรื่องเล่าและรถไฟฟ้าสายสีชมพูในการทดสอบระบบในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ